ทำไปทํามาจะซื้อคันใหม่แล้วเนียอันนี้ก็หมดไปหลายแล้วเนี่ยข้าหมด้่ะคัน้ได้คันใหม่ได้เลยปีกัานปไหนเก้ปีเ้าปีเก้ีย้าเาปีอปีเก้าปีเกี้เ้วีปก้าีกาีี้ี้เสียกเก้าก้เก็เี ไปเดินห้างบ้างไหมอ่ะซื้อชุดซื้ออะชุซื้อไม่ได้ซื้อเลยดูนี่มีอะไรรล้นี่อะไรที่ใช้เงินที่มีแล้วที่เขาซื้อไปให้อ่ะแกหมดทลกอยงไม่แกะดูอะฮะไม่ไม่เสื้อผ้าที่เขาซื้อไปให้แกหมดแล้วแกหมดแล้วอหรอเข้วใจหมดไหมอ่ะไม่หมดเดี๋ยวแถ้าเห็นบุ๊กก็บอกมียังไม่ได้แกะบุ๊กมาจัดการหมดแล้วมั้งบุ๊กกำลังใส่หมดแล้วมั้งเราโง่ที่ใส่หมไป กุกก็ฟินไปด้วยเมื่อก่อนไว้ที่ใส่แต่ของกุ๊บกอ๋อเห็นบ่อยตอนนี้ตอนนี้กุกใส่แต่ของไว้เมื่อก่อนกุกจะมาทักเสื้อคุ้นคุ้นเออได้ไหมอย่างนี้ไว้ก็ไปทักมากสิเออนะคะเสื้อคุ้นกว่าคุ้นกว่าวันนี้คิดได้ไงนะไว้ก็อาจจะจำไม่ได้แล้วเพราะวันนี้